พวกเจ้าทุกคน สังหารผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์และลูกในท้อง ปาดคอมารดาที่มีลูกห้าคน และลงมือฆ่าแขกทุกคนหลังจากที่พวกเราเชิญมาร่วมงาน แต่พวกเจ้าไม่ได้สังหารพวกสตาร์กหมดทุกคนหรอกนะ นี่คือข้อผิดพลาดของพวกเจ้า พวกเจ้าควรจะกำจัดสตาร์กให้หมดทั้งตระกูล
ถ้ามีคนถามเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้น บอกไปว่าชาวเหนือไม่เคยลืม บอกไปว่าหน้าหนาวมาถึงตระกูลเฟรย์ละ